สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thai New Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์การเมืองใหญ่ที่กำลังเป็นกระแสทั่วประเทศ เมื่อคุณแพทองธารชินวัตรประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา การลาออกครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตหลายด้านของพรรคเพื่อไทย ทั้งความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อม การถอนตัวของสมาชิกระดับแกนนำและคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ทำให้เธอถูกถอดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากการกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรง เหตุผลอย่างเป็นทางการที่ประกาศออกมาคือเพื่อปรับโครงสร้างและปฏิรูปพรรคใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อลดความเสี่ยงทางกฎหมาย โดยเฉพาะกรณีที่เธอต้องลงนามรับรองผู้สมัครของพรรคขณะเดียวกันยังมีข่าวลือว่ากลุ่มสสใหญ่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของตระกูลจิรวัฒน์ได้กดดันให้เธอลาออก แม้สมาชิกอาวุโสของพรรคจะออกมาปฏิเสธและขู่จะฟ้องหมิ่นประมาทก็ตาม เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสั่นคลอนภายในพรรคเพื่อไทยและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทยในระยะต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองร้อนแรงกับ Thai New Podcast
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนการเมืองกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันเลย คือการตัดสินใจของคุณแพทองธารชินวัตรที่ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง
ครับ เป็นข่าวใหญ่จริง ๆ ครับ สร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลย โดยเฉพาะในจังหวะที่พรรคเพื่อไทยเองก็เอ่อกำลังเผชิญมรสุมหลายด้านอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ทำให้คุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่งนายกใช่ไหมคะ จากกรณีคลิปเสียง
ครับ แล้วก็เรื่องคุณทักษิณที่กลับเข้าเรือนจำอีกครั้ง ไหนจะแพ้เลือกตั้งซ่อมติดติดๆกันสองที่เลย ทั้งศรีสะเกษกาญจนบุรี
แล้วก็มีข่าวสสลาออกเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็มีเรื่องของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคที่เอ่อออกมาโพสต์ค่อนข้างแรงวิจารณ์เรื่องภายในพรรคกรณีอบจ.เชียงใหม่
ครับ ทั้งหมดนี่มันสะท้อนว่าพรรคกำลังอยู่ในภาวะที่แบบว่าสั่นคลอนพอสมควรเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังการลาออกของคุณแพทองธารเนี่ยมันมีอะไรบ้างทั้งเหตุผลที่แถลงออกมาเป็นทางการแล้วก็เหตุผลอื่นๆที่วิเคราะห์กันในวงในรวมถึงผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยต่อจากนี้ด้วยค่ะโดยอิงจากการวิเคราะห์ในข้อมูลที่เราศึกษามานะคะ
ได้เลยครับ เริ่มจากตัวแถลงการอย่างเป็นทางการก่อนเลยไหมครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ที่คุณแพทองธารออกมาประกาศ
ค่ะ ในแถลงการณ์ว่ายังไงบ้างคะ
ใจความหลักๆ ก็คือเป็นการย้ำเจตนาเดิมที่เคยพูดไว้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ว่าต้องการจะเริ่มต้นยกเครื่องพรรคเพื่อไทย
อ๋อ ที่บอกว่าด้วยวิสัยทัศน์ใหม่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการใช้คำที่ค่อนข้างเน้นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เลยนะ เช่น พลิกโฉม เปลี่ยนโครงสร้าง กระบวนการและวิธีคิดใหม่ทั้งหมด
คำว่าวิธีคิดใหม่ทั้งหมดนี่นักวิเคราะห์เขามีข้อสังเกตอะไรไหมคะ
อืม มีครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่า ภาษาในแถลงการบางช่วงอาจจะแบบว่าไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ อย่างคำนี้ที่อาจจะฟังดูซ้ำซ้อนนิดหน่อย หรือเป้าหมายที่บอกว่าเพื่อให้พรรคสามารถชนะเลือกตั้ง แล้วไปยกเครื่องพลิกฟื้นประเทศไทยต่อไป อันนี้ก็ดูเอ่อวนๆนิดหนึ่ง
อืม แต่แก่นหลักก็คือต้องการยกเครื่องพรรคครั้งใหญ่
ถูกต้องครับ ต้องการยกเครื่องพรรคครั้งใหญ่ แล้วเหตุผลที่ให้ไว้ในการลาออกโดยตรงก็คือเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคยกเครื่องอย่างอิสระ แล้วก็สร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์
เป็นการเปิดทางให้คนอื่นเข้ามาทำว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ยังย้ำว่าตัวเองยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่นะครับ แล้วก็ยังอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยด้วย
ตำแหน่งนี้อีกแล้ว หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่ก็ยังแบบว่าคลุมเครือกันอยู่ว่าจริง ๆ แล้วบทบาทคืออะไรกันแน่ ถ้ามีหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว
นั่นแหละครับ เป็นคำถามสำคัญเลยที่ในการวิเคราะห์เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่า เออ แล้วอำนาจหรือขอบเขตความรับผิดชอบจริง ๆ ของตำแหน่งนี้ มันคือแค่ไหนในโครงสร้างใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ทีนี้มาถึงเหตุผลอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้เขียนไว้ในแถลงการณ์แต่ว่าสื่อหลายเจ้าเลยนะคะ รายงานค่อนข้างตรงกัน อ้างว่าเป็นข้อมูลจากวงในพรรคว่าเกี่ยวกับความเสี่ยงทางกฎหมาย
ใช่ครับ ประเด็นนี้ถูกพูดถึงเยอะมาก คือเรื่องความกังวลว่า ถ้าคุณแพทองธารยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ย อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายตามมาได้
ปัญหายังไงคะ
ก็คือการต้องเซ็นรับรองผู้สมัครรับเลือกตั้งต่าง ๆ นะครับ เพราะว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ เรื่องการละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย มันอาจจะถูกหยิบยกมาใช้เป็นประเด็นร้องเรียนเรื่องคุณสมบัติ หรือทำให้การรับรองนั้นๆเอ่อมีปัญหาได้ในอนาคต
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ก็น่าแปลกใจนะคะว่าเหตุผลที่ดูสำคัญขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ถูกพูดถึงในแถลงการณ์เลย
นั่นสิครับ จุดนี้น่าคิดมาก การวิเคราะห์เขาก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมเหตุผลทางกฎหมายที่ดูเป็นปัจจัยหลักเลยนะ ถึงไม่สื่อสารออกมาตรงๆ
ค่ะ
และที่สำคัญคือไอ้ความเสี่ยงทางกฎหมายเนี่ยจริง ๆ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วตั้งแต่ สอง สัปดาห์ก่อนตอนวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่คุณแพทองธารยังประกาศมั่นใจอยู่เลยว่าจะนำการยกเครื่องพรรคเอง แท้ๆ
ใช่ใช่ ตอนนั้นยังดูมั่นใจมาก
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาสั้น ๆ แค่นี้ที่ทำให้แบบว่าต้องเปลี่ยนท่าที แล้วก็ตัดสินใจลาออกกระทันหันขนาดนี้
อืม ดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ เอ่อค่อนข้างฉับพลัน แล้วก็อาจจะมีอะไรซับซ้อนกว่าที่เราเห็นจริง ๆ นะคะ ทีนี้ลองมาดูปฏิกิริยาจากคนในพรรคกันบ้างดีกว่า คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคออกมาพูดเรื่องนี้ สรุปว่ายังไงบ้างคะ
คุณสรวงศ์ก็พยายามจะมองในแง่บวกนะครับ บอกว่าการลาออกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนยกเครื่องพรรคอยู่แล้ว เป็นเหมือนการเสียสละของคุณแพทองธาร เพื่อรักษาพรรค
รักษาพรรคจากอะไรคะ
ก็จากความพยายามที่จะมีคนไปฟ้องร้องคดีต่างๆ หลังคำวินิจฉัยศาลนะครับ อาจจะลามไปถึงขั้นยุบพรรคได้ การลาออกก็เหมือนเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้พรรคตกเป็นเป้า ซึ่งเหตุผลนี้มันก็สอดคล้องกับเรื่องความเสี่ยงทางกฎหมายที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ยังยืนยันว่าคุณแพทองธารยังเป็นเสาหลักของพรรคในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ใช่ครับ บอกว่าพรรคไม่ได้แกว่ง เดี๋ยวจะรีบหาหัวหน้าคนใหม่ ส่วนเรื่องสสที่ลาออกไป คุณสุรวงศ์ก็พยายามลดน้ำหนักประเด็นนี้นะครับ บอกประมาณว่า ใจอยู่ก็อยู่ ใจไปก็ไม่เป็นไร คนออกก็มีคนเข้ากำลังสัมภาษณ์คนใหม่อยู่ทุกวัน
ก็คือพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้สมาชิกพรรคและกองเชียร์ว่าพรรคยังโอเคยังไปต่อได้
ประมาณนั้นเลยครับ พยายามลดแรงกระแทกจากข่าวต่างๆ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ตอบโต้ข่าวลือแบบดุเดือดเลย คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจใช่ไหมคะ โดยเฉพาะข่าวที่คุณไทยกรพลสุวรรณออกมาบอกว่า กลุ่มตระกูลจึงไปกดดันให้คุณแพทองธารลาออก ไม่งั้นจะขนสสเจ็ดสิบคนย้ายพรรค
โอ้โห อันนี้คุณสุริยะตอบโต้แรงมากครับ ประกาศเลยว่าจะฟ้องคดีอาญาคุณไทยกรข้อหาหมิ่นประมาท ไม่ยอมความด้วยนะ
แรงจริงค่ะ
ครับ แล้วก็ยืนยันความภักดีต่อพรรค อ้างความผูกพันมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย คุณทักษิณ แล้วก็ที่คุณแพทองธารให้เกียรติตั้งเป็นรองนายก จุดนี้นักวิเคราะห์เขามองว่าน่าสนใจนะ คือคุณสุริยะเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามีกลุ่มสสประมาณ เจ็ดสิบ คน อยู่ในเครือข่ายของตระกูลจริงๆ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้กลุ่มนี้ไปกดดันใคร ซึ่งการที่แบบว่ายอมรับไกลๆว่ามีกลุ่มก้อนขนาดนี้อยู่เนี่ย มันก็สะท้อนภาพโครงสร้างอำนาจภายในพรรค หรือที่เรียกกันว่าบ้านใหญ่ที่อยู่ภายใต้ร่มของเพื่อไทยนี่แหละครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประโยคนึงของคุณสุริยะที่น่าสนใจมากที่บอกว่า หัวหน้าพรรคคนต่อไป จะมาจากคนในพรรคแต่ไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตร
อันนี้เป็นคำพูดที่ส่งสัญญาณชัดเจนมากครับ อาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งสำคัญจริง ๆ ภายในพรรคเพื่อไทยก็ได้
แล้วคุณสุริยะเองก็บอกว่าไม่รับตำแหน่งหัวหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ บอกว่าตัวเองอายุมากแล้ว อยากให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีการอ้างอิงถึงความสำเร็จเก่าๆ สมัยไทยรักไทย นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ซึ่งก็เป็นเอ่อวิธีการสื่อสารที่พรรคเพื่อไทยใช้มาตลอดเหมือนกัน
เอาละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลย ทั้งเหตุผลทางการไม่ทางการปฏิกิริยาจากคนในพรรค ถ้าจะลองประมวลภาพรวมตามการวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยตอนนี้คะ
ครับ ถ้าให้สังเคราะห์ประเด็นสำคัญสำคัญออกมานะ ผมว่าจุดแรกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ ดูเหมือนว่าอิทธิพลของคุณทักษิณชินวัตรอาจจะกำลังลดน้อยถอยลง
ลดลงยังไงคะ
ก็คือการตัดสินใจทางการเมืองหลาย ๆ ครั้งหลังสุดเนี่ย ถูกมองว่าเป็นการประเมินที่อาจจะผิดพลาดไปบ้าง ตั้งแต่เรื่องการกลับมา การผลักดันคุณแพทองธารขึ้นเป็นนายก การจัดการสถานการณ์ต่าง ๆ คือบารมีที่เคยมีอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนเดิมแล้ว การควบคุมกลุ่มก้อนต่างๆ ในพรรคอาจจะทำได้ไม่สมบูรณ์เท่าในอดีต
การลาออกของคุณสมพงษ์ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่ง
ใช่ครับ การลาออกของคุณสมพงษ์พร้อมกับข้อความวิจารณ์แรงๆ นั่นก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเหมือนกัน
นั่นก็หมายความว่าปัจจัยภายในพรรคเอง ทั้งเรื่องความขัดแย้ง แรงกดดันต่างๆ น่าจะมีส่วนสำคัญมากๆเลยกับการตัดสินใจลาออกของคุณแพทองธารครั้งนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ การวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ไปทางนั้นเลย ทั้งข่าวลือเรื่องแรงกดดันจากกลุ่มก้อนภายใน อย่างกรณีคุณสุริยะ การทยอยลาออกของสส การแยกตัวของผู้ใหญ่อย่างคุณสมพงษ์ แล้วก็มาบวกกับผลกระทบจากการที่คุณแพทองธารพ้นตำแหน่งนายก แพ้เลือกตั้งซ่อมอีก มันเหมือนแบบว่ามีคลื่นใต้น้ำหลาย ๆ ลูกซัดเข้ามาพร้อม ๆ กัน
แล้วการลาออกครั้งนี้ มันจะเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่าเป็นการปรับทัพ วางเกมใหม่ เป็นการถอยเชิงกลยุทธ์เพื่ออนาคตมากกว่าคะ
อืม อันนี้นักวิเคราะห์เขาก็มองได้หลายมุมนะครับ อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวทางยุทธวิธีเพื่อเป้าหมายบางอย่างก็ได้เช่น
เช่นอะไรบ้างคะ
หนึ่ง อาจจะเป็นการพยายามสร้างระยะห่างเชิงสัญลักษณ์ คือสลัดภาพอิทธิพลเก่าๆ ของตระกูลชินวัตรออกไปบ้าง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่อาจจะดึงดูดคนได้กว้างขึ้น
สอง สอง ก็คือการปรับตำแหน่งเพื่อเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า โดยเฉพาะกับคู่แข่งสำคัญอย่างพรรคประชาชน แล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ารุกคืบในฐานเสียงเดิมของเพื่อไทยได้เยอะมาก ด้วยการเมืองแบบบ้านใหญ่ ซึ่งเพื่อไทยต้องหาทางรับมือ
แล้วก็ สาม อาจจะเป็นการปลดล็อกให้คุณแพทองธารเองค่ะ
ครับอาจจะให้เพื่อคุณแพทองธารเคลื่อนไหวได้อิสระมากขึ้น อาจจะไปโฟกัสที่การสร้างโครงสร้างใหม่หรืออะไรก็ตามที่แกพูดไว้ในแถลงการที่บอกว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดนะคะอาจจะทำได้คล่องตัวกว่าการอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยค่ะว่า แล้วใครล่ะจะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป ในเมื่อคุณสุริยะก็บอกแล้วว่าไม่ใช่คนจากตระกูลชินวัตรแล้วเพื่อไทยจะหาใครมานำทัพในช่วงที่สถานการณ์เป็นแบบนี้คะ
นี่คือจุดที่น่ากังวลสำหรับเพื่อไทยเลยครับ การวิเคราะห์ชี้ว่าพรรคยังดูขาดผู้นำรุ่นใหม่ที่โดดเด่นจริง ๆ แล้วก็มีบารมีพอที่จะก้าวขึ้นมานำได้อย่างแบบว่าเต็มตัว นอกเหนือจากกลุ่มคนใกล้ชิดคุณพาทองธาร ซึ่งบางทีอาจถูกมองว่าเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นทีมงานที่แข็งแกร่งทางการเมือง
แล้วทางเลือกคืออะไรคะ จะไปทางไหน
คำถามคือพรรคจะเลือกใคร จะหันไปหาแนวทางที่อาจจะดูอนุรักษ์นิยมมากขึ้น เพื่อสู้กับภูมิใจไทยโดยตรง หรือจะพยายามสร้างทางเลือกใหม่ๆ ที่สะท้อนความเป็นรุ่นใหม่จริง ๆ ซึ่งการที่ยังกลับไปอ้างอิงความสำเร็จเก่าๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ปัจจุบันแล้วก็ได้นะครับ
อีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลของเราวิเคราะห์แล้วก็เอ่อวิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือเรื่องการสื่อสารของพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ เรื่องนี้ถูกพูดถึงบ่อยมาก ทั้งเรื่องแถลงการณ์ที่บางทีก็ดูสับสนวกวน การใช้ภาษาทางการเมืองที่อาจจะฟังดูสวยหรู แต่จับต้องไม่ค่อยได้ ขาดความชัดเจน หรือแม้แต่กระบวนการร่างสารต่างๆ ที่บางทีดูไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ อันนี้เป็นปัญหาที่สะท้อนออกมาหลายครั้งแล้วครับ
และสุดท้ายก็คือบทบาทหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ อยู่ดี
ยังคงเป็นอย่างนั้นครับ ไม่ชัดเจนเลยว่าตำแหน่งนี้จะมีอำนาจหรือบทบาทในทางปฏิบัติยังไง เมื่อมีหัวหน้าพรรคตัวจริงคนใหม่เข้ามาแล้ว ไอ้โครงสร้างอำนาจซ้อนๆแบบนี้มันจะทำงานกันยังไง อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปจริง ๆ ครับ
สรุปได้เลยนะคะว่าการลาออกของคุณแพทองธารครั้งนี้ เป็นอะไรที่มากกว่าแค่การเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคจริง ๆ แต่กำลังสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง แรงกดดันภายใน แล้วก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเลยก็ว่าได้
ถูกต้องครับ มันเผยให้เห็นความท้าทายรอบด้านจริง ๆ ทั้งเรื่องผู้นำคนต่อไป ทิศทางของพรรค แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวให้ทันกับการเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากในยุคนี้
มีข้อสังเกตปิดท้ายจากการวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะคะ คือการมองว่าการที่คุณทักษิณเลี้ยงดูคุณแพทองธารมา ในลักษณะคุณหนู เพื่อปูทางสู่การเมืองเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อทักษะและความพร้อมในการรับมือกับความซับซ้อน แรงกดดันทางการเมืองจริง ๆ เมื่อต้องลงสนามเอง
ครับ จุดนี้น่าส่วนนี้ยึดต่อได้ดีเลยครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันสะท้อนความท้าทายของการสืบทอดอำนาจในตระกูลการเมืองไทยยุคปัจจุบันยังไงบ้าง คือการส่งต่อความเป็นผู้นำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนามสกุลหรือมรดกที่ได้รับมาเท่านั้น
ค่ะ
แต่มันคือการต้องสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างสิ่งที่รับช่วงต่อมาจากรุ่นก่อน กับความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลง ต้องปรับตัว และก็ต้องพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำที่มันตอบโจทย์บริบทใหม่ๆได้จริง ๆ ด้วย การหาจุดลงตัวตรงนี้ ผมว่าไม่ใช่แค่โจทย์ของตระกูลชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่มันเป็นโจทย์ใหญ่ของการเมืองไทยโดยรวมที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ